สวัสดีค่ะเด็กๆ ฉันเตรียมความพร้อมห้องเรียนหน่วยบริการประจันตคาม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปราจีนบุรี วันนี้คุณครูมีเรื่องสัตว์น่ารักมาให้นักเรียนเรียนรู้กันค่ะ วัตถุประสงค์ของบทเรียน ข้อที่ 1 นักเรียนรู้จักชื่อสัตว์ต่างๆ ข้อที่ 2 นักเรียนรู้จักลักษณะของสัตว์ ข้อที่ 3 นักเรียนฝึกออกเสียงชื่อสัตว์เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สัตว์ชนิดที่ 1 ม้าลาย คำศัพท์ภาษาอังกฤษ zebra ม้าลาย นักเรียนฝึกออกเสียงไปกับคุณครูนะคะ zebra ม้าลาย สัตว์ชนิดที่ 2 วัว คำศัพท์ภาษาอังกฤษ cow วัว นักเรียนออกเสียงตามค่ะ cow วัว สัตว์ชนิดที่ 3 สุนัข คำศัพท์ภาษาอังกฤษ dog สุนัข ออกเสียงอีกครั้งนะคะ dog สุนัข สัตว์ชนิดที่ 4 ช้าง คำศัพท์ภาษาอังกฤษ elephant ช้าง อีกครั้งนะคะ elephant ช้าง สัตว์ชนิดที่ 5 เสือ คำศัพท์ภาษาอังกฤษ tiger เสือ ออกเสียงอีกครั้งนะคะ tiger เสือ สัตว์ชนิดที่ 6 หมู คำศัพท์ภาษาอังกฤษ pig หมู ออกเสียงอีกครั้งนะคะ pig หมู สัตว์ชนิดที่ 7 ยีราฟ คำศัพท์ภาษาอังกฤษ Giraffe ยีราฟ อีกครั้งนะคะ Giraffe ยีราฟ สัตว์ชนิดที่ 8 กวาง คำศัพท์ภาษาอังกฤษ Deer กวาง อีกครั้งนะคะ Deer กวาง วันนี้นักเรียนก็ได้รู้จักชื่อสัตว์ที่หลากหลาย และยังได้ฝึกพูดชื่อสัตว์อีกด้วย คุณครูหวังว่านักเรียนจะฝึกออกเสียงชื่อสัตว์ต่างๆ ตามคลิปวิดีโอที่ครูทำไว้ให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะเด็กๆ